หนังสือเสียงนิยายจีนเรื่องเจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนภาคหนึ่งเล่มที่16ตอนไม่ขยักขย้อน ข้อมูลราชวงศ์หมิง วิวัฒนาการของผู้ตรวจการ สมัยต้นราชวงศ์หมิงผู้ตรวจการเพียงเป็นตำแหน่งชั่วคราวภายใต้เหตุผลพิเศษทำการแต่งตั้งขุนนางใหญ่ผู้หนึ่งให้มีอำนาจด้านการปกครองการเศรษฐกิจการทหาร และบทลงโทษของมณฑลหนึ่ง จนถึงหลายมณฑลพอเสร็จเรื่องจะยึดอำนาจกลับคืนลักษณะคล้ายกับผู้แทนพระองค์ พอถึงตอนท้ายผู้ตรวจการค่อยกลับกลายเป็นข้าราชการประจำการอวดฉลาดของหลี่ชิวฉือกระตุ้นเตือนให้เย่เสี่ยวเทียนได้คิดว่าสองพี่น้องตระกูลหยางพี่ใหญ่หยางเซียนเต๋ามีฉายาพยัคฆ์ภูเขาได้ชื่อว่าห้าวหาญชาญศึกน้องรองหยางเซียนเมียนฉายาจิ้งจอกปัญญามาดว่าไม่ถึงกับเป็นผู้ทรงภูมิปัญญาแต่มีความชาญฉลาดอยู่บ้าง ควรที่จะใช้ให้เกิดประโยชน์นึกถึงตอนนี้เย่เสี่ยวเทียนค่อยคลายใจลงเขาย่อมห่วงจันนิงเอ๋อแต่เรื่องราวต้องกระทำทีละเรื่องข้าวต้องรับประทานทีละคำหุนหันพลันแล่นไปรังแต่ก็เสียขบวนรวนเร ตอนนี้เขาไม่ได้ตัวคนเดียวไม่อาจกระทำตามอำเภอใจได้ จะอย่างไรด้วยศักฐานะของตระกูลจันกับโลกบาลหยางเรื่องการแต่งงานไม่อาจรวบรัดแล้วเสร็จใน 2-3 เดือนยังคงจัดการกับหยางเซียนเมียนก่อน ดังนั้น เย่เสี่ยวเทียนอยู่ในค่ายที่มั่นบนภูเขาหนิวโถสัน ทางหนึ่งส่งคนไปยังเมืองถงเหยินจึงแจ้งต่อจางหวีถงกับหวีจวินถิง ทางหนึ่งก็ส่งหัวหวินเฟยไปยังป้อมตระกูลจันหาโอกาสเข้าไปใกล้จันนิงเอ๋อบอกเล่าสภาพของตนเองต่อนาง นางจะได้คลายใจลงภายใต้ตึกของตระกูลหวีเมืองถงเหยินหวีจวินถิงเกาะราวระเบียงอาเจียนจนแทบหมดไส้หมดพุงอย่างยากเย็นค่อยหยุดยั้งยืนหยัดรับขวดน้ำที่ทำมาจากเงินจากหญิงรับใช้ดื่มน้ำบ้วนปากค่อยกล่าวด้วยความขุ่นข้องใจว่ายกปลาทั้งหมดไป หลังจากนี้บนโต๊ะอาหารห้ามมิให้มีกลิ่นคาวอีก
บ่าวรับคำสั่ง
หญิงรับใช้รับคำจากนั้นบอกกล่าวว่า เป็นหวินเซียนเซิงสั่งเอาไว้ว่าใต้เท้าถูซือตรากตรำทำงานหนัก ใช้สมองมากไปควรที่จะบำรุงร่างกายบ่าว วีจุนถิงกระชากเสียงว่าตอนนี้เราไม่ต้องการได้กลิ่นคาวอีกเข้าใจหรือไม่หญิงรับใช้คู่ใจไม่กล้ากล่าวมากความได้แต่ลารับคำล่าถอยไปบงการเหล่าหญิงรับใช้เก็บข้าวปลาอาหาร เปลี่ยนเป็น ผักรสจืดตามความประสงค์ของอุยจุนถิงยามนั้นเหวินอ้าวยิ้มพลางเดินเข้ามา พอดีได้ยินคำพูดสุดท้ายของอุยจุนถิงนับตั้งแต่พบว่าตั้งครรภ์อุยจุนถิงก็บอกความสัมพันธ์ระหว่างนางกับเย่เสี่ยวเทียนต่อเหวินอ้าว ที่เป็นอาจารย์ของนางทั้งเป็นมันสมองของนางมีหนำซ้ำเป็นคนแซ่อื่นไม่ต้องหวั่นวิตกว่าจะแย่งชิงอำนาจไปจึงเป็นบุคคลที่อุยจุนถิงไว้วางใจที่สุดตระกูลอุยมีผู้สืบสกุลเหวินอ้าวย่อมปีติยินดีเขาเฝ้ามองอุยจุนถิงจนเติบใหญ่ยึดถือนางเป็นทั้งศิษย์ทั้งบุตรีความจงรักภักดีย่อมไม่มีปัญหาแต่คนย่อมมีความเห็นแก่ตัวต้องคิดอ่านเพื่อตัวเองเหวินอ้าวมีบุตรภรรยาทั้งยังอุ้มหลานย่อมต้องนึกถึงอนาคตของตัวเองหากว่าอุย ถูซื้อไร้ผู้สืบสกุลตำแหน่งถูซื้อต้องตกเป็นของคนแซ่อุยรายอื่น เหวินอ้าวมีอายุสูงวัยกว่าอุยจุนถิงมากนักในชีวิตนี้คงไม่ต้องเป็นห่วงแต่ต้องใคร่ครวญว่าบุตรหลานของตนเองยังสามารถรับใช้ตระกูลอุยได้หรือไม่ ตอนนี้อุยจุนถิงมีผู้สืบสายเลือดไม่ว่าเป็นหญิงหรือชายตำแหน่งถูซือของนางสามารถสืบทอดต่อไปอย่างนั้นบุตรหลานของเขาสามารถเสพสุขวาสนาในตระกูลอุยสืบไป เขาสามารถช่วยเหลืออุยจุนถิงโดยปราศจากความเคลือบแคลงสงสัยอันใดเหวินอ้าวรอจนหญิงรับใช้ออกไป ค่อยกล่าวกับอุยจุนถิงว่าท่านถูซือมีเด็กสมควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ทารกที่ถือกำเนิดออกมาค่อยมีสุขภาพแข็งแรง อุยจุนถิงขมวดคิ้วกล่าวด้วยความกลัดกลุ้มใจว่าซื่อเศร้าวงเล็บพี่สะใภ้สี่ของข้าพเจ้าตั้งครรภ์ก่อนข้าพเจ้าเดือนเศษนางกินได้นอนหลับไม่มีเรื่องราวใดเหตุใดข้าพเจ้าพอสูดได้กลิ่นคาวหรือของมันก็ทนทานไม่ได้ข้าพเจ้าความจริงมีสุขภาพแข็งแรงกว่าซื่อเศร้ามากนักเหวินอ้าวหัวเราะออกมาแล้วกล่าวว่า <laughs> นี่ไม่เกี่ยวกับสุขภาพแข็งแรงหรือไม่สตรีบางคนมีครรภ์จะมีปฏิกิริยารุนแรงบางคนไม่มีข้อห้ามอันใดคาดว่าเกี่ยวข้องกับสภาพร่างกายของคน วีจวินถิงกล่าวอย่างขุ่นแค้นว่ากล่าวถึงที่สุดเป็นทารกเลว คิดกลั่นแกล้งข้าพเจ้าเป็นเช่นเดียวกับบิดามันคนเลวนั้นบอกไปก็ไปตอนอยู่โลกภายนอกก็เป็นถูซือพอกลับขึ้นเขาก็เป็นท่านผู้วิเศษตอนนี้มันคงรับพระสนมเทพมากมายเป็นฮ่องเต้ไกลปืนเที่ยงลืมเลือนผู้อื่นไปสิ้น เหวินอ้าวยิ้มอีกคราหลวงจดหมายจากในแขนเสื้อฉบับหนึ่งยื่นส่งให้กล่าวว่า นั่นไม่แน่นักทูซื้อโปรดดูว่านี่เป็นอะไร วีจวินถิงกวาดตาไปยังจดหมายในมือเหวินอ้าวพอเห็นคำลงนามที่ท้ายจดหมายต้องร้องโพล่งว่าเย่เสี่ยวเทียนหรือพลางก็แย่งชิงจดหมายมาดึงกระดาษออกขบคิดแล้วถลันถึงใต้เครือหวายบริเวณภูเขาจำลองอ่านดูอย่างเรียบร้อน เหวินอ้าวมองดูเงาหลังของนางยิ้มพลางหมุนตัวไป ที่ริมทะเลสาบหงเฟินมีสภาพอีกแบบหนึ่งหน้าหมู่ตึกจัดเรียงด้วยรถใหญ่เป็นทิวแถว ที่ด้านข้างยืนไว้ด้วยองครักษ์นับร้อยทุกคนสะพายดาบคันธนูนั่งบนหลังม้าพ่วงพีนี่เป็นการเดินทางขึ้นนครหลวงไปเฝ้ากษัตราตระกูลเซี่ยย่อมต้องจัดขบวนใหญ่โตมิให้ผู้คนดูแคลนได้ เซี่ยเหล่าลิ่ว อันดับ6แซ่เซี่ยกับเซี่ยฮูหยินยืนสนทนาในห้องโถงเซี่ยฮูหยินกล่าวด้วยความหวั่นวิตกว่า ท่านก็ทราบว่าบุตรีเราคิดแต่งให้กับเย่เสี่ยวเทียนแต่นิกายเทพคุณไสยผ่านเกิดปัญหาภายใน คุมตัวมันกลับ ขึ้นเขาลูกเราหาทราบเรื่องไม่หากวันหน้าล่วงรู้คงร่ำให้จะเป็นจะตาย เสี่ยเหล่าเลี้ยวกล่าวด้วยความขุ่นข้องใจว่าผู้ใดทราบว่าจะเกิดเหตุแทรกซ้อนเช่นนี้ตอนแรกฟังว่ามันขึ้นเป็นทูซือทั้งยังเป็นขุนนางจางกวนซือถือว่าคู่ควรกับลูกเราแต่กำลังรอให้มันมาสู่ขอผู้ใดคาดคิดว่ามันถูกจับตัวขึ้นเขา เห็นภรรยารักมีสีหน้ากลัดกลุ้มกังวลจึงกล่าว คราครั้งนี้ท่านได้เป็นหูหยินตราตั้ง ให้บุตรีเป็นเพื่อนท่านขึ้นนครหลวงไปเข้าเฝ้าขอบพระทัยฮ่องเต้ถือเป็นการดึงตัวนางไปชั่วคราวถ่วงเวลาได้เท่าใดก็ถือว่าเท่านั้น สนทนาถึงตอนนี้เสี่ยอิงอิงในชุดเขียวมรกตวิ่งเข้ามาถามอย่างยิ้มแย้มว่าแต่เหนียงพวกเราขึ้นนครหลวงครั้งนี้จะผ่านเมืองถงเหยินหรือไม่เสี่ยเหล่าเลี้ยวปั้นรอยยิ้มขึ้นกล่าวว่า จากที่นี้ถึงนครหลวงความจริงไม่ผ่านเมืองถงเหยินแต่ว่าหากอ้อมไปสมควรเสียเวลาไม่กี่วันเสี่ยอิงอิงกล่าวด้วยความยินดีว่าวิเศษแท้คราครั้งนี้ข้าพเจ้าจะได้พบกับมันแล้วพวกท่านอย่าได้ส่งข่าวไปข้าพเจ้าคิดสร้างความตื่นเต้นยินดีให้กับมันชีเกอร์วงเล็บพี่ที่7ชักช้ายิ่งจนบัดนี้ยังตัดเตรียมไม่แล้วเสร็จข้าพเจ้าจะไปเร่งรัดมันกล่าวจบพลิ้วผละจากไปเสี่ยหูหยินต้องกล่าวอย่างร้อนรุ่มว่าท่านยังไม่ให้นางไปยังเมืองถงเหยินหากว่าไปถึงหาตัวเย่เสี่ยวเทียนไม่พบทั้งฟังว่ามันถูกผู้อาวุโส นิกายเทพคุณไสยจับตัวกลับขึ้นเขายังไม่อาละวาดจนฟ้าถล่มหรือ เสี่ยเหล่าลิ่วยิ้มอย่างกลอกกลิ้งว่าเราเตรียมการไว้แล้วพอไปถึงบอกว่าเกิดพายุฝนดินหินปิดเส้นทางได้แต่เปลี่ยนเป็นเข้าทางเสฉวนจากนั้นขึ้นสู่นครหลวง ที่แท้ว่านลี่ฮ่องเต้พอทอดพระเนตรรูปปั้นหยกขาวของเสี่ยอิงอิงเข้า พระทัยว่าเป็นเทพธิดาหยาดฟ้าบวกกับฉีป๋ออีกราบทูลยุยงจึงดำริรับนางเป็นพระสนม แต่ฮ่องเต้ราชวงศ์หมิงตรากฏว่าพระสนมฮ่องเต้ต้องผ่านการคัดเลือกจากขันทีฝ่ายใน ภายใต้เงื่อนไขอันเข้มงวดที่พวกเขาวางไว้ไหนเลย มีโฉมสคานถล่มเมืองอันใดยังมีปฐมกษัตริย์ราชวงศ์หมิงตรากฏไว้ว่าฮองเฮาที่เป็นมารดาแห่งแผ่นดินต้องเป็นหญิงชาวบ้านเพื่อป้องกันไม่ให้ขุนนางใหญ่ถวายตัวบุตรีเข้ามาครอบงำในวัง หากเป็นพระสนมกลับไม่ได้ตั้งข้อเรียกร้องเช่นนั้นแต่ก็ต้องเผชิญการต่อต้านจากขุนนางอุ้ยซื่อ หากว่าเสี่ยอิงอิงเพียงเป็นบุตรีของขุนนางเล็กๆแผ่นดินจงหยวนยังพอ กล้อมแกล้มผ่านไปแต่ว่าบิดานางมีศักดิ์เป็นถูซือพื้นที่กุ้ยโจวหากพระองค์มีราชโองการรับเสี่ยอิงอิงเป็นพระสนมเกรงว่าเสี่ยอิงอิงไม่ทันเดินทางถึงนครหลวงเหล่าขุนนางอุ้ยซื่อคงรวมหัวกันคัดค้านแล้วสุดท้ายฉีป๋ออีออกอุบายเสนอให้รับสั่งชมเชยตระกูลเสี่ยถวายไม้ยืนต้นกับอาหารป่าที่หายาก บ่งแต่งตั้งบรรดาศักดิ์ฮูหยินแก่ภรรยาของเสี่ยเหล่าลิ่วเมื่อเป็นเช่นนี้เสี่ยฮูหยินต้องเดินทางขึ้นนครหลวงมาขอบพระทัยฮ่องเต้ตามเหตุผลบิดาเดินทางไกลบุตรชายต้องร่วมทางหากมารดาเดินทางไกลบุตรีต้องติดตามปรนนิบัติเป็นที่คาดคิดได้ว่าแม่นางเสี่ยอิงอิงต้องเป็นเพื่อนมารดานางขึ้นสู่นครหลวง เมื่อถึงเวลาก็มีพระราชกระแสเบิกตัวนางเข้าวังโปรดปรานนางคราหนึ่งเหล่าขุนนางหลังจากทราบเรื่องก็จะไม่อาจคัดค้านแล้วว่านลี่ฮ่องเต้พอสดับเช่นนั้นก็ทำตามวิธีของฉีป๋ออีมีราชโองการถึงตระกูลเสี่ย คนของตระกูลเสี่ยไหนเลยล่วงรู้พระทัยของฮ่องเต้หนุ่มหลังจากที่ธูปไหม้หมดไป2 ดอกขบวนรถ ของตระกูลเสี่ยก็ออกเดินทางเสี่ยอิงอิงนั่งอยู่ข้างกายมารดาคล้องแขนของนางไว้หัวใจคล้ายติดปีกโบยบินถึงเมืองถงเหยินแล้ว เห็นขบวนรถเดินทางอย่างเชื่องช้าเสี่ยอิงอิงปรารถนาใคร่โถมไปแย่งชิงแส้ม้ามาทำหน้าที่ขับรถด้วยตัวเองพลางครุ่นคิดไม่ทราบคนเลวนั้นฉวยโอกาสที่เราไม่อยู่เด็ดดมดอกไม้ริมทางหรือไม่หากถูกเราจับได้ <laughs> พลางสะแยะยิ้มออกมาราวกับลูกสุนัขป่าแยกเขี้ยวขู่ขวัญเย่เสี่ยวเทียนไหนเลยมีเวลาเด็ดดอกไม้ริมทางหากคิดอ่านวางแผนอยู่กับซูสวินเทียนหลี่ชิวฉือเก๋อตัวเหล่าเย่เล่าและพวกเหมาเว่นจื้อพลันก็วิ่งเข้ามากระซิบที่ข้างหูของเขาหลายคำ สีหน้าเย่เสี่ยวเทียนทอแววประหลาดพิกลกล่าวว่าทราบแล้วท่านทั้งหลายไปพักผ่อนก่อนให้เตรียมตัวพักพร้อมพวกเราจะเคลื่อนไหวได้ทุกเมื่อทุกผู้คนลุกขึ้นอำลาจากไปเย่เสี่ยวเทียนก็ผุดลุกขึ้นพลางก็จัดแจงเสื้อผ้าพอเหลียวหน้ามองเห็นเหมาเว่นจื้อยื่นหน้าเข้ามาต้องสะดุ้งเฮือกถามว่าท่านไฉนยังไม่ไป รออยู่ที่นี้ทำอะไรเหมาเว่นจื้อมองดูเขากล่าวว่าพี่ใหญ่เรารู้สึกว่าไม่ถูกต้องท่านคงไม่จัดการวีทูซื้อแล้วกระมังเย่เสี่ยวเทียนเป็นวัวสันหลังวะก็แต่ก็ไม่ปฏิเสธเพียงถลึงมองเขาเหมาเว่นจื้อยกมือลูบจมูกฝืนหัวร่อแล้วกล่าวว่า <laughs> ต่อให้ท่านรับประทานนางลงไปก็ไม่เป็นไรวีทูซื้อใส่ชุดขุนนางเป็นนายผู้เฒ่าที่น่าเกรงขามพอถอดเสื้อผ้าออกกลับเป็นหญิงสาวงามหยดย้อยแต่ว่าแม่นางอิงอิงแม่นางหนิงเอ๋อก็ไม่ใช่ตะเกียงที่ขาดน้ำมันหากพี่ใหญ่คิดรับประทานต้องเช็ดปากให้สะอาดเย่เสี่ยวเทียนตวาดด้วยโทสะว่าใส่หัวไปเหมาเว่นจื้อเห็นเย่เสี่ยวเทียนอับอายกลายเป็นโทสะต้องยกมือกุมศีรษะกล่าวว่าเราใส่หัวไปเราใส่หัวไปพี่ใหญ่ก็นึกบนบานศาลกล่าวขอให้โชคช่วยเถอะที่หน้าประตูห้องโถงวีจวินถิงในชุดยาวสีเขียวปรากฏตัวขึ้นผู้คนบอกว่าดรุณีสาวเช่นสายน้ำสตรีสาวคล้ายดินโคลนยามใดที่มีบุรุษจะมีสุภาพสภาพขุ่นมัวไม่กลับคืนสู่ความสดใสดังเดิมแต่เรื่องนี้หาได้บังเกิดแก่อุยจวินถิงไม่หากบอกว่าก่อนหน้านี้นางเป็นต้นไม้หยกกลางสายลมตอนนี้นางกลับเพิ่มสีสันกว่าเดิมข้าพเจ้าเพียงใช้คนไปส่งข่าวแจ้งต่อท่านสักคำไม่ให้เมืองถงเหยินเกิดความวุ่นวายไม่ได้คาดหวังว่าท่านจะรุดมาเหตุใดท่านเย่เสี่ยวเทียนกล่าวพลางเดินเข้าไปรับหน้าพอเดินถึงกลางคันเห็นเหมาว่นจื้อก้าวขาข้างหนึ่งออกจากประตูขาอีกข้างหนึ่งยังอยู่ที่หลังประตูพลางก็เงี่ยหูแอบฟังจึงขู่คำรามว่ายังไม่ใส่หัวไปอีกเหมาว่นจื้อถูกเขาพบเห็นได้แต่เลิกล้มความคิดแอบดู รีบหลบหนีไปอุยจวินถิงเห็นเช่นนั้นต้องหัวร่อคิกออกมานับตั้งแต่เย่เสี่ยวเทียนถูกจับตัวกลับวิหารศักดิ์สิทธิ์อุยจวินถิงยังกินได้นอนหลับไม่ห่วงหาอาวรณ์อันใดหลังจากรับจดหมายของเย่เสี่ยวเทียนนางแม้ลิงโลดยินดีแต่แล้วก็ชืดชาลงนางเป็นถูซือพื้นที่หนึ่งเป็นถูซือหญิงเพียงหนึ่งเดียวในรอบ500 ปีไม่มีผู้ใดพรากความเป็นตัวของตัวเองของนางไปได้แต่ว่านางทั้งที่ทราบว่าเย่เสี่ยวเทียนแก้ปัญหาภายในของนิกายเทพคุณไสยกลับเข้าสู่ ทางโลกใหม่เมื่อนางเดินเข้าห้องโถงเห็นรูปโฉมของเย่เสี่ยวเทียนได้ยินซุ้มเสียงของเขายังอดหดหูมิได้น้ำตาแทบทะลักจากเบ้ามาแต่นางไม่ต้องการให้เย่เสี่ยวเทียนทราบว่านางมีรักอันลึกล้ำไม่ต้องการแสดงด้านที่อ่อนแอต่อหน้าเย่เสี่ยวเทียนนางเป็นวีจวินถิงวีเจียงจวินที่เข้มแข็งโดดเดี่ยวต้องใช่ตลอดกาลดีที่หมาเว่นจื้อคอยก่อกวนวีจวินถิงจึงปรับอารมณ์ความรู้สึกโดยเร็วเมื่อเย่เสี่ยวเทียนเหลียวหน้ามานางก็กลับคืนสู่ความสงบแต่เย่เสี่ยวเทียนยังสังเกตเบ้าตาที่เปียกชื้นของนางสร้างความอบอุ่นใจไม่น้อยวีจวินถิงสูดลมหายใจลึกๆหลบเลี่ยงสายตาของเย่เสี่ยวเทียนสาวเท้าเข้าห้องโถงกล่าวเป็นเชิงตัดพ้อว่าท่านบอกไปก็ไปบอกมาก็มา ขึ้นเขาไปเป็นท่านผู้วิเศษลงจากเขาท่านก็เป็นถูซือแต่ท่านทราบหรือไม่นางหันควับมายังเย่เสี่ยวเทียนแล้วกล่าวว่าท่านพอพระจากไปข้าพเจ้ากับจางวีถงต่างเฝ้าระวังกันและกันจนกินไม่ได้นอนไม่หลับระหว่างที่เย่เสี่ยวเทียนอยู่บนภูเขาก็คาดคำนวณว่าเมืองถงเหยินต้องเป็นเช่นนี้ผู้ที่ขึ้นครองตำแหน่งไม่มั่นคงผู้ที่สูญเสียอำนาจไม่ยินยอมพร้อมใจเมื่อปราศจากเขา คอยคานอำนาจทั้งสองฝ่ายต้องเฝ้าระวังป้องกันและกันวีจวินถิงกล่าวเพียงคำเดียวแต่สภาพความจริงคงยากลำบากยิ่งกว่าเพราะเพื่อรักษาความสงบของเมืองถงเหยินจนกระทั่งเขาลงจากเขาคาดว่าวีจวินถิงทุ่มเทแรงกายแรงใจออกไปอย่างมากสร้างความเสียใจแก่เย่เสี่ยวเทียนยิ่งเขายังไม่ล่วงรู้ว่าวีจวินถิงตั้งครรภ์แล้วไม่เช่นนั้นคงเจ็บปวดใจกว่านี้ยามนั้นกล่าวอย่างเสียใจว่าขออภัยเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างกระทันหันข้าพเจ้าเองก็คาดไม่ถึงข้าพเจ้ารับประกันหลังจากนี้จะไม่เกิดเรื่องเช่นนี้อีกหากข้าพเจ้ากล่าวผิดไปยินดีรับการจัดการจากท่านวีจวินถิงทวนคำว่ายินดีรับการจัดการจากข้าพเจ้าหรือหากว่าข้าพเจ้าแต่ต้องท่านแม้สักขุมขนหนึ่งสาวกในนิกายท่านก็คงจะเสี่ยงชีวิตกับข้าพเจ้ามิสู้ให้ท่านสาบานด้วยถ้อยคำสาหัสประการหนึ่งเย่เสี่ยวเทียนขบคิดแล้วกล่าวว่าเช่นนี้เถอะหากข้าพเจ้ากล่าวผิดไปท่านก็สวมหมวกเขียวใบใหญ่ให้กับข้าพเจ้าเช่นนี้สาหัสพอหรือยังวีจวินถิงยิ้มออกมากล่าวว่าเช่นนี้ค่อยให้ใช้การได้หากว่าท่านยังไม่รับผิดชอบอีกข้าพเจ้าจะปันใจเป็นอื่นเปลี่ยนเป็นชมชอบบุรุษอื่นถึงกับเป็นสตรีอื่นเอ่ยถึงตอนนี้อดหัวเราะคิกไม่ได้พลันกางแขนทั้งสองโผเข้าอ้อมอกของเย่เสี่ยวเทียนกอดรัดเขาแนบแน่นเย่เสี่ยวเทียนพอก้มศีรษะลงนางพลันก็อ้าปากกัดใส่หัวไหล่ของเขาเย่เสี่ยวเทียนบังเกิดความเจ็บปวดแต่ไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเพียงลูบไล้แผ่นหลังของนางเบาๆหวีจวินถิงกัดหัวไหล่ของเขาน้ำตาที่สะกดกั้นไว้ เป็นเวลานานหลั่งไหลออกมาจนหัวไหล่ของเขาเปียกปอนไปแถบหนึ่งนางพันนึกถึงปัญหาข้อหนึ่งระหว่างนี้พอรับประทานเนื้อก็ผะอืดผะอมเหตุใดกัดเนื้อชิ้นนี้จึงไม่รู้สึกขยักขย่อนเจ้าตัวน้อยในท้องช่างไม่มีมโนธรรมดุจเดียวกับเจ้าตัวใหญ่เฉาสุยซีช่วยเหลือหยางเซียนเมียนยึดภูเขาสุยอินซัน ยึดหุบเขาเหล่าจีซึ่งอยู่ติดกับภูเขาสุยอินซันและยึดค่ายที่มั่นของชนเผ่าเก๋อตัวเหล่าเอาไว้ความตามข้อตกลงที่ทำไว้หลังจากที่เฉาสุยซีช่วยเหลือหยางเซียนเมียน ต้องจ่ายค่าตอบแทนโดยการเฉือนแบ่งดินแดนยกหนึ่งทะเลสาบสองภูเขาให้ตอนนี้ภายใต้การเร่งรัดของเฉาสุยซีหยางเซียนเมียนไม่อาจผัดผ่อนอีกต่อไปได้แต่โอนที่ดินให้กับตระกูลเฉาเฉาสุยซีกล่าวว่าเราผู้แซ่เฉาแรกวิวากับละทิ้งภรรยามาช่วยเหลือท่านตอนนี้ท่านขึ้นเป็นถูซื้อทั้งตีชิงภูเขาสุยอินซันมาได้คงไม่คิดตระบัดสัตย์คืนคำกระมังหยางเซียนเมียนฝืนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าไม่หรอกพี่สุยซีคิดมากไปแล้วเฉาสุยซีกล่าวว่าอย่างนั้นหยางถูซื้อลงนามเถอะพลางล้วงเอกสารโอนที่ดินให้ออกมาผลักไสถึงเบื้องหน้าหยางเซียนเมียนหยางเซียนเมียนยื่นหัวแม่มือกดใส่อินหนีซึ่งทำจากชาติแดงบรรจุอยู่ในตลับขณะจะกดประทับรอยนิ้วมือลงนามพลันก็ปรากฏบ่าวไพร่ผู้หนึ่งวิ่งปราดเข้ามารายงานว่านายผู้เฒ่าถูเสือเกิดเรื่องแล้วชนเผ่าเกิดตัวเราลงจากเขาตีชิงค่ายที่มั่นภูเขาหนิวโถสันกลับคืนทางหุบเขาเหล่าจีส่งสัญญาณขอความซอยเหลือพนาหยางเซียนเมียนยินดียิ่งร้องโพล่งอย่างลืมตัวว่าชนเผ่าเขือตัวเหล่าย้อนกลับมาแล้วหรือจากนั้นก็สังเกตเห็นแววตาของเฉาสุยซีจึงเปลี่ยนเป็นโกรธแค้นทวนคำว่าชนเผ่าเก๋อตัวเหล่าย้อนกลับมาแล้ว
แล้ว